สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครอง ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอคุณครูแต๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์กันนะคะเด็กๆเอามาลูกเปิดหน้า 25 มี2นำ5ลูก นะคะ2นำ5คุณครูเปิดแต่เจอแล้วลูกนะคะ นี่รูปนี้ไม่รู้เขาให้ทำอะไร เราต้องอ่านคำสั่งทุกครั้งเลยลูก คุณแต๋วอ่านแล้วนะคะ ลากเส้นจากจุดที่1ถึงจุดที่20ตามลำดับ แล้วระบายสีภาพ ให้สวยงาม โอ้เขาให้เราลากจากจุดนะ อย่าลืมนะคะ ต้องลากจากจุดเท่านั้นลูก จุดไปหาจุดเราก็หาเลข1ก่อน เลข1อยู่ที่ไหนอ๋อคุณแต๋วเจอแล้วค่ะ จากจุดที่1ไปจุดที่2จากจุดที่2ไปจุดที่3ไป4ไป5ไป6ไป7ไป8ไป9ไป10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20มี2นำ0ครบพอดีเลย เป็นรูปอะไรคะ รูปรถนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีนะคะ ระบายสีให้สวยงาม ยังค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ มาดูด้านล่าง เอาอีก หน่อยหนึ่งนะคะ ด้านล่างเขาให้ทำอะไรนะ โอ้ อ่านคำสั่งก่อนลูก เติมตัวเลข เรียงตามลำดับ จากเลข11ถึง20ลงในช่องว่าง โอ้ ง่ายใช่ไหมคะ เด็กบางคนบอกว่าง่ายมาดูกันเร็ว นี่รูปดาว แถวแรกรูปดาวนะคะ เลขตัวแรกก็คือเลข11ตัวแรกเลยเลข11มี1นำ1ต่อไปเลขอะไรหาย12มี1นำ2 13มีแล้ว1นำ3เราไม่ต้องเติมค่ะ14มีแล้วไม่ต้องเติม เติมเลขนี้เลขที่หายไปคือเลข15มี1นำ5 16มี1นำ6ใช่ไหมคะ พอเสร็จแล้วเอาแถวต่อไปเส้นต่อไปรูปหัวใจ รูปหัวใจทีนี้มาดูซิโอ้เอาปฏิทินมาวางใกล้ๆแล้วเวลาเรียนเลขคณิตนะคะ เด็กๆอย่าลืมปฏิทิน โอ้เลขอะไรหายไปเนี่ยข้างหน้า แล้วก็มา14เลยดูในปฏิทินนะคะว่าเป็นเลขอะไรแต่ครูแต๋วมาดูในนี้ค่ะเจอแล้วนี่เลขก่อนที่จะถึงเลข14ใช่ไหมคะ อยู่ข้างหน้าเลข14ก็คือเลข13ใช่ไหมคะ13ก่อนแล้วมาถึง14ใช่ไหมคะเราก็เขียน13ไปในช่องนี้13มี1นำ3 14มี1นำ4ไม่ต้องเขียน พอนี้ก็หายไป15มี1นำ5 16มีแล้วไม่ต้องเขียน17ยังไม่มีเราก็เขียน17มี1นำ7 18มี1นำ8แถวต่อไปนะคะสีเหลืองกับสีเขียวเด็กๆทำเองนะคะคุณครูคิดว่าเด็กๆทำได้ไม่ยากเลยค่ะนะคะแค่นี้นะคะเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืม ส่งงานคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองนะคะ ขอบคุณค่ะ